มาแล้ว โอเคจัดไป ของของใหม่กันครับ แกะฝั่งนี้ดีกว่ามั้ง ลงไปเสร็จให้พร้อมเลย สั่งร้านโคโตไฟมาครับ ห่อมาอย่างดี อยู่ใน bubble บางร้านนี่ไม่ห่ออะไรมาเลยนะ ยัดมาทั้งกล่องอย่างนั้นเลย ใส่ bubble มาอย่างหนาเลย มันต้องอย่างนี้สิแพ็คของ ดี เจ ไอ ไมค์ ไมค์ mini มี ตัวพี่อยู่แล้วนะครับ ดี เจ ไอ ไมค์ ทู แล้ว แต่ตัวนี้มันเล็กๆดีอยากได้สีขาวครับ แกะกล่องของใหม่ก็จะมีจุดให้ดึงแบบนี้นะครับ อยู่ในซองมา คู่มือ อันนี้เป็นตัว ส่งสัญญาณตัวเดียวนะครับ โอ้แจ่มจริง ถุงเล็กๆแบบนี้เลยนะครับ แพ็กเกจเขาสุดยอดมากเลย ดี เจ ไอ ในนี้ก็จะมี สาย ชาร์จนะครับเป็นหัว Type C กับหัว Type A นะครับ ขนปุกปุยสองอันนะครับ ตัวกันลมให้สองสีเลยสีเทากับสีขาวเยี่ยมมาก อันนี้ก็คือ ตัวไมค์นะครับ ดี เจ ไอ ไมค์ mini เล็กๆน่ารัก เดี๋ยวมาดูกันว่า ใช้งานจะ ดีขนาดไหน มีแถบแม่เหล็กมาให้ด้วยนะครับแม่เหล็กมา มีแม่เหล็กให้อันเล็กๆนะครับ แรงดูดดี ตัวไมค์มีแค่นี้เองนะครับเล็กๆสั่งสีขาวมาครับเพราะว่าตอนที่สั่ง ดี เจ ไอ ไมค์ ทู ตอนนั้นสีขาวไม่มีของ ปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มแพรอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว อ๋อ docking charge ครับ เพราะว่าตัวไมค์ตัวไมค์จะไม่มีช่องเสียบชาร์จนะครับ จะไม่มีช่องเสียบสายชาร์จ จะต้องชาร์จผ่านตัวนี้นะครับ ตัวไมค์จะไม่มีช่องเสียบชาร์จนะครับ มีแต่ตัวนี้จะเป็นหน้าสัมผัสชาร์จนะครับ ปุ่มเปิดปิดปุ่ม pair ไฟสถานะนะครับ แล้วต้องเอาแม่เหล็กออกก่อน ก็จะต้องวางอย่างนี้นะครับ วางเสียบชาร์จด้านหลังนี้นะครับ เป็นแม่เหล็ก เพราะว่าตัวแม่เหล็กตัวนี้มันจะดูดกับที่ชาร์จด้วยนะครับ ชอบแพ็กเกจก็จังเลย อันนี้ขนปุกปุยเนี่ยสำหรับใช้กันลม ถ้าไม่อยากให้เป็นสีสะดุดตาก็ใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะมีช่องเสียบลงล็อกพอดีนะครับ แป๊กออกแบบมาดีมาก น่ารักครับ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง เดี๋ยวมาลองใช้งานกันครับ ผมจะต่อกับ Action Cam ตัวนี้นะครับ ดี เจ ไอ Osmo สี่ เปิดเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวดูว่ามีไฟไหม กดแช่ ไฟติดครับ เราก็ต้องกดตัวนี้ เพื่อให้ไฟมันกระพริบนะครับ แล้วก็มาหาในเมนูตัวนี้นะครับ กล้อง Action Cam เลื่อนไปที่คำว่าไมค์ไร้สายนะครับ กดเชื่อมต่อนะครับ จะเจอกันไหมอ่า เจอกันแล้วนะครับ ไมค์มินิมีแบตเตอรี่อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แจ๋ว อันนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็มีการปรับตั้ง gain ได้ด้วยนะครับ ตั้ง gain ใหม่ ตั้งความดังไฟ แอล อี ดี ตั้งอะไรต่างๆได้ในหน้าของตัวนี้นะครับ เล็กๆน่ารักครับ ไม่สะดุดตา ก็มีแพ็กเกจสามแพ็กเกจนะครับ ตัวส่งสัญญาณตัวเดียวแบบนี้ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ แต่อีกแพ็กเกจหนึ่งก็คือตัวส่งสัญญาณกับตัวรับสัญญาณอยู่ในซองแบบนี้นะครับ สองพันห้าร้อยแปดสิบ ถ้าทั้งเซตใหญ่ก็คือมีตัวไมค์ส่งสัญญาณสองตัว ตัวรับสัญญาณหนึ่งตัว แล้วก็เคสชาร์จอุปกรณ์ครบเซต combo ตัวนั้น ห้าพัน กว่าบาทนะครับ อันนี้คือเปรียบเทียบกันนะครับ เสียงของตัวกล้อง เสียงของตัวกล้องนะครับ เปรียบเทียบกันกับเสียงของไมค์ตัวนี้นะครับ บันทึกเสียงผ่านไมค์ตัวนี้กับเสียงของตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องเองก็มีฟังก์ชันให้ปรับแต่งอยู่นะครับ ว่าจะลดเสียงรบกวนระดับไหนมี ดี เจ ไอ Mic Mini ครับ สั่งสีขาวมา ของเพิ่งมาส่งเมื่อวานตอนค่ำๆครับ สั่งไปสองวันได้ของ สั่งผ่านแอปออนไลน์ จะมีสีขาวกับสีดำนะครับ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธกับกล้อง Action Cam ราคาแค่พันห้าร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ถ้าคุ้มสุดก็คือเป็นเซตใหญ่นะครับ มีเคสชาร์จ มีอะไรครบ ไมค์สองตัว ตัวรับสัญญาณหนึ่งตัว ห้าพัน กว่าบาท ถูกกว่ารุ่น DJI Mic ทู ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เฉพาะไมค์ตัวเดียวก็ สามพันห้าร้อย นะครับ เซตใหญ่พร้อมเคสชาร์จก็ หมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าตัวเนี้ยเคสชาร์จด้วยอะไรด้วยครบเซตใหญ่ก็คือ ห้าพันหนึ่งร้อย กว่าบาท ลองใช้งานดูครับ เสียงประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองเทียบกับ DJI Mic ทู นะครับ ตัวก่อนหน้านี้ที่ซื้อมา นั่นก็ซื้อมาตัวเดียวเดียวๆเหมือนกันนะครับ เอามาใช้งานเชื่อมต่อผ่านบลูทูธกับกล้อง Action Cam ใช้งานถ่ายวิดีโอแล้วก็บันทึกเสียงต่อมาแยกนะครับ หน้าตาน่าคบนะครับ ดูเป็นมิตร เล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ เขาให้ <coughs> ตัวกันลมมาให้ด้วยนะครับ สองสีนะ สีขาวกับสีเทาแบบนี้ นี่ผมใส่สีเทานะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้ สัญญาณเป็นยังไงบ้างครับ ถ้ามันพีคมันแดงเราก็ลด gain ไมค์ลงได้นะครับ เราปรับตั้งในแอปของกล้องได้ ปรับลด gain ไมค์ลงได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันดังแรงดังพีคนะครับ ก็ตามราคานะครับ ราคานี้ก็น่าจะคุณภาพ drop ลงจากตัว DJI Mic ทู นะครับ ว่า DJI Mic ทู ก็จะเป็นตัวที่รุ่นสูงกว่านี้ ราคาสูงกว่านี้นะครับ ก็มีข้อดีข้อด้อยต่างกันนะครับ ตัวนี้จะไม่มีสายต่อหูฟัง ไม่มีช่องเสียบหูฟังมอนิเตอร์เสียง หรือว่าต่อไมค์ลาวาเลียได้นะครับ จะเป็นตัวไมค์เดี่ยวๆเลย แล้วก็ไม่มีช่องเสียบสาย Type C เพื่อชาร์จนะครับ ชาร์จผ่าน docking นะครับ ก็จะมีในชุดจะมี docking มาให้ docking ตัวเสียบชาร์จ work ไหม นี่คือเสียงบันทึกจาก DJI Mic ทู ครับ ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าขนาดแตกต่างกันมากเลยนะครับ อันนี้คือ DJI Mic ทู นะครับ รุ่นพี่ ดูขนาดจะแตกต่างกันมากนะครับ อันนี้มินิสมชื่อนะครับ สีขาว ส่วนนี้คือ DJI Mic ทู นะครับ สีดำ จะเห็นว่าเวลาหนีบคอเสื้อเนี่ย มันจะตัวนี้มันจะเห็นชัดแล้วก็ถ่วงคอเสื้อนะครับ อันนี้คือเสียงของ DJI Mic ทู นะครับ ลองเปรียบเทียบกันนะครับ เสียงที่ได้เป็นยังไงบ้างนะครับ DJI Mic ทู ก็จะมีราคาที่สูงขึ้น แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันที่เหนือกว่าตัวมินิอยู่พอสมควรนะครับ ทั้งในเรื่องของการใช้งานระดับโปรนะครับ ก็จะมีสายเชื่อมต่อที่เป็นช่องเสียบ สามจุดห้า นะครับ ต่อมอนิเตอร์เสียงหรือว่าจะต่อเป็นไมค์ลาวาเลียที่เป็นสายขึ้นมาก็ได้ ถ้าไม่อยากเอาตัวไมค์ขึ้นมาหนีบคอเสื้อให้มันถ่วงแบบนี้นะครับ สามารถที่จะต่อสายไมค์ลาวาเลียตรงช่องนี้ ให้ขึ้นมาหนีบคอเสื้อแล้วเอาตัวไมค์ไว้ตรงกระเป๋าก็ได้นะครับ ราคาก็ต่างกันครึ่งๆเลย ตัวนี้ สามพันห้าร้อย ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ดูว่าคุณภาพต่างกันแค่ไหน ไมค์ DJI Mic ทู ครับ กับไมค์มินิทดสอบครับ เปรียบเทียบกันดูครับ DJI Mic สอง กับ DJI Mic Mini ครับ จัดไป Stop Recording.